No, no.
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องอ่าอ่าวันนี้กลินจะพาครอบครัวมาทำของหวานนะครับเราจะมาทำไอ้ทองม้วนสดนะฮะพอดีกลินไม่อยากกินทองม้วนสดแล้วทีนี้เขาอยู่เมืองนอกเขาไปซื้อของเปิ้ลมันกระบมีนะครับพี่น้องเอามาพ่อกันเลยว่ากลินจะทำจะใดนะทองม้วนสดอ่าก็มีแป้งมันนะครับแป้งมันประมาณสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็แป้ง ข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะแล้วก็ <coughs> ไอ้ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ ก็มีไข่ใบหนึ่งแล้วก็ กะทินะฮะกะทิแล้วก็มีเกลือ แล้วก็ มีงาคั่วงาดำคั่วนะแล้วก็ปกติมันจะต้องมีบะเป้าอ่อนพี่น้องใส่บะเป้าอ่อนลงไปแล้วมันรสชาติมันจะลำมันจะหวานหอมไอ้บะเป้าอ่อนนะครับแต่นี่กะลินบ่มีกะลินก็จะบ่ใส่แล้วเขาอยู่เขามีห้างเขาอยู่เมืองนอกแล้วเขาเขาเขาบ่มีอย่างเขาบ่ต้องใส่นะฮะถ้าสีผสมอาหารเนี่ยปกตินี่เขาก็จะใช้สีเขียวสี เหลืองสีชมพูสีไอ้ไอ้อย่างกับสีอย่างที่มันน่ากินน่ากินสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะใช้เป็นสีธรรมชาติเป็นดอกอัญชันแตนใบเตยแตนอะไรอย่างนั้นนี่เนี่ยแต่นี่กะลินบ่มี กะลินจะใช้น้ำเฮลบอยนี่ออกมันใส่สักสองหยดมันเป็นสีชมพูกับสีขาวทำแค่สองสีพอกันเลยว่ากะลินจะทำอะไรนะเทแป้งที่ อันนี้เลยนะครับแป้ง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 มันมันสำปะหลังสี่ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในอันนี้เลย ใส่ไปเลย แป้งมัน ใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันเลยนะครับอันนี้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้านี่สองช้อนโต๊ะที่ที่ลินน่าจะตักนับไปหน่อยก็จะมาใส่หมด ฮะ พอหลังจากที่ใส่แล้วก็ใส่เพื่อนพวกขัวที่ว่าอันนี้ใส่ใส่ก่อนเลยนะฮะใส่ตัวหัวหอมละลายแป้งละลายอะไรเงี้ยครับใส่ลงไปก่อนเลย ไข่ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็มาใส่อันนั้นพี่น้องใส่กะทิลงไปกะทินี่ก็ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะตี กลนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง กลนให้ส่วนผสมเข้ากันแต่กะลินแนะนำให้ใช้มือพี่น้องกะลินใช้มือนี่จะดีกว่าแต่นี่กะลินจะใช้อันนี้กำหนึ่งแล้วก็จากนั้นก็จะใช้มือละ เพราะว่ามือนี่มันจะดีอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถทำคือเขาจะรู้ว่าแป้งอะละเอียดแค่ไหนเวลาเขาเขาเขา เขาผสมลงไปอ่ะอันนี้กลิ่นจะมาไว้ใส่ทีหลังเนาะกลิ่นจะมาไว้ตีทีหลังใช้มือเนี่ยพี่น้องล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้มือเลย เพราะว่ามือนี่เราสามารถบีไข่กับบีน้ำตาลปี๊บพี่น้องเราสามารถบีทั้งสองอย่างให้มันเข้ากันได้เราจะหู้ไงมือเนี่ย เวลา เขาบีทุกอย่างส่วนผสมมันเข้ากันนั้นดี จากเขาก็มากรองน้ำกำหนึ่ง พี่น้องคณะมันตัดทำเจ้านะสุดสุดนี้หอมพี่น้องหอมถ้าบ้านเฮามันมีของครบครบเป็นพวกสีผสมอาหารซ้ำจะน่ากินพี่น้อง สีผสมอาหารนะครับเนี่ยแต่อันนี้น้ำตาลปี๊บมันเวลาเขาใส่ไปออกมันก็จะออกเป็นสีอันนั้นแล้วพี่น้องเหยมันก็จะออกเป็นสีแบบเป็นห้องหัง เป็นสีออกเหลืองๆหังอยู่แล้วน้ำตาลปี๊บเนาะมันจะมีส่วนมันจะเป็นสีเหลืองๆอยู่แล้วพอแต่พี่น้องมันจะเป็นสีเหลืองๆกับไข่ครับเนี่ย มันก็คือมันจะช่วยให้เรา มัน เราบ่ต้องใส่สีอย่างไปก็ได้อันนี้ก็จะใช้สีธรรมชาติของมันเป็นสีขาวๆสีเหลืองๆออกเหลืองๆนี่แล้วก็จะผสมแยกออกเป็นสองสี แค่นั้นเองฮะพี่น้อง คนผสมผสมมันเต้าเข้ากันดีๆ บี้น้ำตาลปี๊บบี้แป้งที่มันเป็นก้อนนะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังสีเนอะเนอะอยู่เอาอีกอย่างน้องเขาก็พ่อเขาก็เขาเขาสามารถลูบแล้วก็พ่อเนี่ยมันยังสีเนอะเนอะอยู่เขาก็ใส่กะทิลงไปหน่อยนึงพี่น้องใส่กะทิลงไปหน่อยนึง ใส่กะทิลงไปโกนเพราะว่าเขาจะเอาออกสี เร็วๆหน่อยหนึ่งเหตุผลที่ที่เอาเร็วๆหน่อยเพราะเราต้องไปพักแป้งด้วยประมาณสักสามนาทีหรือหรือเกินชั่วโมงพี่น้องนี่ก็เลยจะไว้ประมาณสักเกินชั่วโมงที่เหตุผลที่เราพักแป้งเราจากจากที่เราผสมเรียบร้อยเลยเนี่ยอาจารย์ใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือน้อยหนึ่ง ไปใส่นักนะเกลือพี่น้องใส่ตะยะใส่มะฮูตัดมันให้รสชาติมันออกเป็น เกลือนี่มันจะช่วยตัดให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะพี่น้อง อ่า ขี้มือนี่ก็จะเกมแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าจากนั้นเราก็ตีพี่น้องเราก็มาตี ตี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 ให้มันแตกนะพี่น้องตีให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีๆเพราะถ้าเราใช้เครื่องตีถ้าเราใครมีเครื่องตีที่มันเป็นไฟฟ้ากับซ้ำดีแก ปั่นไปสองสามทีก็ดีละแต่ใจได้ละนี่ก็เลยก็จะใจบ่มีอย่างเขาก็ใจมีมีของตามที่เรามีเนาะ แป้งมันติดอยู่นี่ดูพี่น้องเอามาใส่ให้มันหมด แล้วเราก็ลองเทสตัวอ๋ออันนี้ก็ยังรู้สึกเหนอะๆอยู่ ใส่แฮมพี่น้องใส่กะทิแฮม ใส่กะทิลงไปน้องน้ำมันก็จะมันดี แต่ถ้าเอามากรองนะพี่น้อง กรองให้มันให้ความละเอียดมันเพิ่มขึ้นนะคือเนื้อมันละมุนนะฮะคือเนื้อแป้งมันที่มันเขาตีแล้วมันละมุนขึ้นเข้าไปแล้วก็มากรอง นะเราก็ได้แล้วพี่น้องเราก็ได้อ่าอ่านี่มาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็มาแบ่งเกิ้งเลย เราก็มาแบ่งเกิ้งเพราะว่าเราใช้สองสี แบ่งเกิ้ง ทำกับห้องมันนี้มันก็จะเลอะหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวล้างมือกำเดิน ฮะจากได้สองอัน เป็นสองละนี่จากนั้นเขาได้สองสีแล้วใครจะเป็นสามสีสี่สีหังกระหยอดสีตามใจชอบนะแต่กลินเขาแนะนำว่าจะไปใส่สีให้มันเข้มล้ำมันจะบ่น่ากินพี่น้องของนี้เขาต้องใส่แบบว่าใส่ให้สีอ่อนๆเนี่ยพี่น้อง นี่กลินจะใจน้ำเฮลบอยแต่น
Custody. Death of George Floyd,
ใส่แค่
President
เพราะมัน
Tony says while it was a noble cause, it shouldn't come at the cost of public health.
เนี่ยแค่นี้ปอ คือให้สีสันมันงามมาได้พี่น้อง จากนั้นเขาก็ใส่งา
Concerns over the federal government's plan to start free childcare from mid-next month. The scheme was rolled out in April to help
โอ้เปิดออก
families were keeping their kids at home because of COVID nineteen. Shadow Minister for Early Education, Amanda Rishworth, says the cost of childcare will be too high once the policy ends.
งานี่คั่วก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็เลยคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว
An inmate from Long Bay Jail has been taken to hospital with a dog bite after he allegedly refused to drop a makeshift weapon during a fight. A brawl broke out in one yard and officers used tear gas to break it up. Forensic Services says they also used gas on inmates in another yard because they refused to.
ก็เรียบร้อยนะแป้งเขาพักไว้ประมาณ สิบเออสิเออสามนาทีหรือหรือประมาณ เกินชั่วโมง คือแป้งมันเซ็ตตัวแล้วมันก็มันจะทำให้แป้งนุ่มเวลาเราทำแล้วมันจะนุ่มพี่น้องมันทำให้เรานุ่มเหนียว ถ้าบ้านเรามีเอ บะเปล่าอ่อนใส่หน่อยหนึ่งเขารับรองว่าหลำแต่นี่กลิ่นโบมีกลิ่นกระเบอใส่แล้วก็จะเอาใส่กระมักเอียเต้าทำเต้าที่มีนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะมาพอกันหลังว่าหลังจากที่เราทำเราจะทำโดยใช้กระทะเล็บร่อนนะฮะเพราะว่าอ่า กลินเคยจะทำง่ายๆเราที่มีเต้าอย่างนะครับทำใส่กระทะเรียบร้อยเราก็มาพอกันนะหลังจากที่เอาแป้งมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันหน้าตามันจะออกมาจะใดนะครับว่ามาพอวิธีทำกันนะครับเอา พี่น้องอ่าหลังจากที่เราพักแป้งไว้เนี่ยพี่น้องพี่น้องหลังจากที่เราพักแป้งไว้อ่าเกินชั่วโมงแล้วนะครับโกนพ่อพี่น้องทุกครั้งที่เราจะทำเราต้องโกนโกนให้แป้งมันแตกทุกครั้ง เหยาะน้ำมันหรือไผ่บะใจก็ได้นะครับน้ำมันเนี่ยน้ำมันนี่เราจะเอาเป็น น้ำมันมะพร้าวนะครับแต่กลิ่นใจบ่มีน้ำมันมะพร้าวกลิ่นก็จะเหยาะน้ำมันงา น้ำมันงาน้อยหนึ่งน้ำมันงาก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่า ทำเป็นของหวานครับ น้ำมัน เราจะบ่ใส่ก็ได้แต่ทีนี้ถ้าเราใส่แล้วมันจะทำให้ความชุ่มชื้นของไอ้เนื้อแป้งอ่ะมันก็จะมีความชุ่มชื้นไอ้ตัวทองม้วนเราก็จะได้บ่แห้งแก่พี่น้อง ก็เลยจะทำไอ้หน้าบางนี่เราก็ทำแล้วแต่ แล้วแต่ชอบนะพี่น้องแต่ว่าคือจะไปหน้าเกินจะไปบางเกินพี่น้องถ้าเราทำหน้าเกินมันก็จะบ่สุก มันจะสุกยากนะฮะบางเกินก็จะไหม้ไฟก็ใช้ไฟ อ่อนถึงปานกลางนะครับพี่น้อง ไฟอ่อนถึงปานกลาง ฮะตะเอียละพี่น้อง จากนั้นเขาก็มานั่งรอกันว่าให้มันสุกไอ้สุกนี่ก็คือ ผิวของของไอ้เนื้อแป้งอ่ะมันจะเริ่มใสพี่น้องพอมันเริ่มใสปุ๊บเราก็กลับข้าง เวลาเรากลับข้างเราต้องกลับเหมือนเพราะว่ามัน มันจะถือว่ามัน พอมันเวลาเราเราเราปิ้งเรา เราแนบฝั่งนี้แล้วมันคือมัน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 สุกแล้วไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลามันเริ่มใสปุ๊บเราก็กลับประมาณสัก หนึ่งนาทีอ่ะพี่น้องพอ สักสักหนึ่งนาทีเขาก็เริ่มปอได้เลยม้วนได้เลยอ่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาพอกันว่าจนจนกว่ามันจะใส่นะพี่น้องพอว่ามันจะจนก็จะใส่แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราอันนี้เราต้องโกนแป้งนะพี่น้องต้องโกนแป้งทุกครั้งอันนี้กลิ่นใจสองสี่กลิ่นทำออกมาไว้ห้ามสองสามอันแล้วนะพี่น้อง อ่า นี่ก็มาห่อกันเราก็สามารถซ้อพอได้นะพี่น้องซ้อพอต่างข้างต่างลุ่มได้ว่าอันนี้วิธีสังเกตว่าต้องซ้อก็ได้พี่น้องใช้ภาชนะที่มันมีเหลี่ยมแบบนี้นะครับหรือเป็นตะเกียบอย่างก็ได้ที่ว่าความง่ายแล้วแต่สะดวกไผ่มีอย่างกระจายนั้นเนี่ยใช้ทัพพีบางๆก็ได้พี่น้องนี่พอแป้งมันเริ่มใสปุ๊บเนี่ยเราสังเกตว่าแป้งเนื้อแป้งมันเริ่มใสปุ๊บเราก็กลับข้างเลย สอดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวมันแบบนี้เพราะว่า เออ เนี่ย มันอาจจะบ่เรียบกับฮะมามามาทำให้มันเรียบๆฝั่งหนึ่ง ใจมือจ้วยกลับได้เลยพี่น้อง เราไม่ต้องเอาหมื่นแล้วนะฝั่งนี้ฝั่งนี้กลับไว้ให้มันสักกำหนึ่งกระปอละ จากนั้นเราก็มาเริ่มม้วนกระจบวิธีเลยครับ เดี๋ยวพอรอสักกำหนึ่งฝั่งนี้แต่ก็ไม่ต้องเอาไว้หมื่นเพราะว่าคือฝั่งฝั่งนั้นมันสุกอยู่แล้วพี่น้อง ฮะหลังจากที่สุกปุ๊บ เอากับม้วนเลยพี่น้อง ม้วนเอามือช่วยก็ได้บ่ต้องท่าผ่าบกลัวฮ้อนนะกะลินเพราะว่ากะลินมันจะได้ปะออกกระทะ ม้วนวิธีม้วนกับม้วนแบบนี้ใจเนี่ยบางๆแล้วกระเทียบ นี่ก็หมุนเลยครับพี่น้อง หมุนเลย ฮะ ใช้ตะเกียบช่วยก็ได้พี่น้องฮะหลังจากนั้นเราก็เอามาพักไว้เวลาที่พักเนี่ยเราก็สมควรพักไว้ในตะแกรงนะครับพี่น้องพักไว้ในตะแกรงเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อบ่บ่อันนี้แห้งเกินไป เนื้อมันจะได้บ่แห้งเกินไป พอแล้วพี่น้องแล้วเรียบร้อยละ เนื้อก็จะ ได้ละทองม้วนทำกินเองเนื้อนิ่มพี่น้องรับรองว่าสูตรนี้เห็นไหมพี่น้องเนื้อเนื้อนิ่มแน่นอนเนี่ย รสชาติลำพี่น้องเลยลำหวานมันกำลังดีถ้า เอา เออ เขาถ้าเราทำเขามีสีสันเขาไม่เอาเอาใส่พวกสีสันลงไปก็ซ้ำจะน่ากินกว่านี้นะครับพี่น้องแต่อันนี้กะลินบ่มี บ่มีบ่เป้าบ่มีสีกระจายน้ำฮิวบอยมันออกแดงเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใจสีขาวธรรมดาธรรมชาติของมันนะครับนะก็ได้ละลำพี่น้องเหรอลองไปยักกินตัวพ่อนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กะลินตัวนะบ๊ายบาย